บาปไม่กล้าจับงูสิงพลอดรักต่อหน้า เกี้ยวพันกันอยู่นาน ชาวบ้านแห่ส่องเลขที่บ้านกันเพียบ สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นายวิเชียรหรือนายปั๊บ กู้ภัยอุทัยธานี จุดเมืองการุง บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง บ้านเขาตะภาพ หมู่ สาม ตำบลวังหิน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านเขาตะภาพว่าพบงูสิงตัวขนาดใหญ่สองตัวอยู่ภายในทุ่งนาติดกับบริเวณบ้านของชาวบ้านจึงได้นำอุปกรณ์ไม้บ่วงรีบไปยังที่เกิดเหตุ ระหว่างที่ไปถึงแล้วได้พบเห็นงูสิงตัวขนาดใหญ่ทั้งสองตัวกำลังพอดรักกันค่ะ โดนเกี้ยวพันตัวกันอยู่นานไม่ยอมแยกออกจากกัน ระหว่างนั้นตนเองก็กลัวบาปเนื่องจากเห็นสัตว์ทั้งคู่กำลังรักกันจึงได้ยืนอยู่ดุระหว่างนั้นตนเองก็กลัวบาปเนื่องจากเห็นสัตว์ทั้งคู่กำลังรักกันจึงได้ยืนดูอยู่นาน เนื่องจากรอให้งูทั้งสองหยุดเกี้ยวกันก่อนค่อยหาวิธีลงมือจับแต่งูทั้งสองนั้นไม่ยอมเลิก ได้เกี้ยวพันตัวกันต่อ ตนเองก็ยืนเฝ้าอยู่บริเวณนั้นเป็นเวลานาน ล่าสุดโดยเวลานาน งูสิงทั้งสองนั้นก็ได้แยกตัวออกจากกันแล้วต่างคนต่างเลื้อยเข้าป่าสู่ธรรมชาติโดยเอง ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวไทยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ